เดี๋ยวเรามาดูรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นนะครับของทีม บี จี ปทุมยูไนเต็ดสินครับธีรศิลป์แดงดานะป้าเป็นอิสานฟันดี้ครับส่วนฝั่งของการท่าเรือ เอฟ ซี มาในระบบ
ทางบดินทร์ผาลาเนี่ยก็มีข่าวว่าได้รับบาดเจ็บในกิติพงษ์ภูแถวเชือกก็หายเจ็บกลับมาแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังให้โอกาสพิสารนะครับเฝ้าเสาลงสนามเป็นตัวจริงต่อไปนะครับ พิสารนะครับผมรอบก่อนหน้านี้แบ็คขวานี่ใช้สันติภาพจันง่อมตัวจริงตลอดนะครับวันนี้เปลี่ยนให้วาลิสโยนมาอ้าวจับเสร็จแล้วธีรศิลป์ไม่มีช่องใส่ไหลคืนมาชาววัดปั่นโค้งลูกนี้โอ้โห แม่โค้งไม่พอ
ดูครับตรงนี้ ผ่านโหของ แนวรับนะครับของท่าเรือ
ครับทีมใหญ่ๆ โอ้แทงมาลูกนี้ธงยังไม่ขึ้นเล่นไปก่อนแม่บอลโอ้ บอลแรกไม่ดีครับเหมือนมัน
ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับธีรศิลป์แดงดา
อูแต่น่าจะล้ำครับตรงนี้
นี่ครับจ่ายทะลุเลยครับแต่ว่าเล่นมาก่อนครับอีกสามนาทีแต่ว่าจังหวะจะไปนี่บอลมันไม่ตามเท้านะครับ โอ้โหเนี่ยครับบอลย้อนกลับหลังมาแล้วต้องไปแต่งมาใหม่แล้วยิงลูกนี้ก็เบาเกินไปครับไปตรง
เฉลิมศักดิ์ไปที่ปฐมพล ปฐมพลก็อดีตนักเตะเก่าของ บี จี นะครับเช่นเดียวกับบอลชนะเปิดมาลูกนี้โอ้โหโหนไปหน่อยครับ อู้จังหวะขึ้นของบาลอสทาเดลี่
นี่ครับพาบอลมาแล้วก็เปิดมาครับจังหวะเทคตัวขึ้นมงนี่โอ้โหบอลมัน สูงเกินไปครับแล้วโหนโหนมงครับจังหวะนี้แล้วก็ยังมีตัวมาประกบวริชชูทองครับที่มาเบียดทำลายจังหวะบาลอสเท
สุพนันท์ครับ สุพนันท์ลองเปิดลูกนี้ โอ้ยก็แรงเกินไปครับ
เปิดแล้วยิงครับเนี่ย <laughs> ดูครับ เหมือนจะลองยิงนะครับเห็นพิสารออกมาครับ ว่าบอลข้ามคานออกไปครับ
ไม่ผ่านนะติดปูโตสอาแล้วครับกฤษดาซัดไม้ลูกนี้โอ้โหยิงแป๊กยังเข้าทางพวกเดียวกันแล้วหลุดไปชิลูกนี้หนึ่งศูนย์ไปเลยครับจังหวะพลิกยิงของอิกซานฟานดี้ครับ อู้กฤษดากาแมนได้แอสซิสต์ครับแต่ว่าแกไม่ได้ตั้งใจจ่ายแกกะยิงนะครับ รีโวครับฤดูกาลนี้ด้วยทีครับปูโตสมงมาแล้วกฤษดาเนี่ยจับแล้วจริงแต่ว่าจริงไม่ดีครับมาติดอิกซานอิกซานพลิกหนีเฉลิมศักดิ์แล้วก็โอ้โหเฉลิมศักดิ์เองก็ไม่ค่อยจะกล้าทำอะไรนะครับ ลูกนี้ก็สู้ความแข็งแกร่งของอิกซานฟานดี้ไม่ไหวครับเจอพลิกหนีไปง่ายๆเลยครับ
นี่ครับบัวจังหวะจับบอลถือว่าแต่งบอลได้ดีครับไม่ได้ห่างตัวแล้วก็แปรยิงลูกนี้บอลยศพยายามจะ กดมากน้อยแค่ไหนครับเพราะว่าครึ่งแรกเป็น บี จี ที่กดดันอย่างหนักครับ
เกม อ้าวแต่ชาวัตก็จ่ายติดอ้าวเบิ้ลมาอีกทีนึงอ่าแล้วครับบอลถึงชนาทิพย์ชนาทิพย์ให้ธีรศิลป์ ธีรศิลป์กลับตัวได้แล้วครับทางขวามีกฤษดากฤษดาต้องซัดแล้วครับลูกนี้ต้องซัดแล้วโอ้โห ยิงไม่ดีครับลูกนี้กฤษดากาแมน
โอ้โหดูครับจังหวะของธีรศิลป์แดงดาครับดึงจังหวะและจ่ายให้กับกฤษดากาแมนนะครับพาไปกรอบเขตโทษแล้วยิงลูกนี้โด่งข้ามคานออกไปครับ
คือช็อตนี้นี่ทางเลือกในการเล่นนี่ไม่มีเลยนะครับคือโอกาสลงกิติพงศ์ตอนนี้หายกลับมาแล้วก็ยังไม่ได้เป็นตัวจริงนะครับอ่าครับธีรศิลป์ไขว้ให้เฟดดี้อาวาเลสทางขวาวาริศ วาริศเปิดลูกนี้แล้วโขมาโขหูย แม่มงออกไปเองครับธีรศิลป์ครับพยายามจะฟ้อง
จังหวะตรงเป๊ะของธีรศิลป์เลยครับวิ่ง speed มานี่นะครับแต่ว่ายังมีสุพนันนะครับที่มาช่วยเบียดทำลายจังหวะของ ธีรศิลป์เองดาไปครับเนี่ยครับเหมือนนั้นก็อาจจะได้มงเต็มๆนะครับเนี่ยครับ ก็มองว่าเหมือน
จ่ายกลับมาที่ชนาทิพย์ ชนาทิพย์ให้วาริศ วาริศเปิดไปลูกนี้เอาเสาไกลสองคนอีกซานอีกซานให้ธีรศิลป์คืนกลับมาแล้วกฤษณะยิงโอ้โห แม่หักข้อมากไปหน่อยครับบอลไม่ตรงกรอบ
ครับบอลจากขวาครับ แล้วดูมงจังหวะนี้พักอกนะครับของอิกซานวันดี้ให้ธีรศิลป์ธีรศิลป์หันหลังให้ประตูครับสุดท้ายนี้เปิดมาให้กฤษดาแล้วกฤษดายิงลูกนี้บอลไม่ตรงกรอบครับ โอ้วันนี้ชูทองนี้มาในครึ่งหลังนี้
เล่นด้วย สุพนันท์ให้วรชิตต่อไปถึงเฟลิเป้อาครับเข้ากรอบไปโทษไหลมาลูกนี้จริงโอ้บอล ไม่ได้ครับโอ้โหพยายามจะยิงเร็วจังหวะแรกนะครับโนโบรุชิบุ
บอลมานี่ก็ยิงต่อเลยครับเฟลิเป้ไหลมานี่ครับตวัดยิงลูกนี้บอลย้อยแต่ว่าบอลไม่ตรงกรอบนะครับ จังหวะจ่ายของเฟลิเป้อมริมครับให้กับโนบุริ
ไหลต่อไหลครับอู้เฉลิมศักดิ์มาช่วยไว้นะครับ ไม่งั้นนี่อิกซานนี่ เดี่ยวๆเลยครับเพราะว่าหนีทางฟาปูโตสอ่ะแล้วสมพรไปทำอะไรครับเปิดไม่ดีบอลดี้เฟดดี้สายได้ลองจริงซะเลยแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหการท่าเรือพลาดเองครับ เฟดดี้อาวาเลสครับซัดเข้าไป สองศูนย์ นะบีจีออกนำเนี่ยครับดูครับเพื่อนคือหลังมาให้เวลาเหลือเฟือไปดึงช้าแล้วก็เตะหนีบล็อกเปิดไม่ดีครับ แล้วดูซ้ายของเฟดดี้นี่ยิงดีมากครับโอ้โห
แต่แกหันไปมองครับดูครับปั่นเสาสายโอ้
ฉลับด้วยนะครับไปฉลับเควินดีลมรำครับ
โอ้โหบอลเลยเปลี่ยนทางไปครับขาตายไปแล้วนะครับสมพรยศนี่ก็จังหวะยิงแล้ว กระโดดแย่ของเควินนะครับบอลไปโดน
อ่าครับท่าเรือได้บอมใส่เข้าไปใหม่คราวนี้ได้โขกโอ้ยแม่ธีรศักดิ์เผยพิมายครับมงไม่ตรงตัวพิสารดอกไม้แก้ว
สารดอกไม้แก้วดูจังหวะ ฟรีคิกของวรชิตครับโอ้โหได้โขกเต็มๆเลยครับนี่ไม่มีใครประกบเขาเลยนะครับ
ปกรณ์ปั่นมาอ้าวลูกนี้สกัดไม่ดีโอ้โหเกือบไปครับแม่อีกสามยกมือขอโทษเพื่อนเลยครับ ยังได้อยู่ธนาสิทธิ์ธนาสิทธิ์ให้ปกรณ์ปกรณ์คืนมาธนาสิทธิ์เปิดลูกนี้บอลฉลับแล้ว แล้วได้ซัดลูกนี้บอลฉลับจริงเอาแล้วครับไล่มา หนึ่งสอง แต่ล้ำหน้าหรือเปล่า
โอ้โหนี่จังหวะที่เคลียร์กันไม่ดีครับของ บีจีครับโอ้ตั้งแต่อีสานฟันดี้ไปก่อนหน้านี้ครับนี่แล้วก็มาอิสดากาแมนครับแล้วจังหวะนี้ครับล้ำหน้าโอ้โหแต่ว่ามีตัว โอ้โหวนิชครับ
มีตัวด้านไกลวาลิชูทองนะครับอาจจะไม่ล้ำนะครับประตูนี้ของการท่าเรือครับต้องเช็คลายเลยครับ คือไอ้ที่ยืนกันในในกรอบเขตโทษอ่ะ
อืม
ถือว่าดันกันขึ้นมาหมดแต่ว่ามีตัวที่ขยับขึ้นช้าก็คือตัวด้านไกลครับแบ็คขวาของ
กลับ
บี จี ครับวาลิชูทอง ท่าเรืออาจจะได้ลุ้นนะครับกับประตูนี้ครับ
นะครับเช็ควิทยาก่อนแล้วครับผู้ตัดสินวิวัฒน์จำปาอ่อนครับ บอกว่าใจเย็น
โอ้นี่ถ้าได้นี่ช่วงเวลาที่เหลือนี่มันเลยครับ ถ้าเกิดได้ประตูตีไข่แตกนะครับทางฝั่งการท่าเรือครับ
เช็คอยู่เลยครับ
สำคัญเลยครับช็อตนี้ครับ ท่าเรือครับจะได้ประตูตีไข่แตกครับแล้วก็มีโอกาสจะได้ไปต่อ โอ้แบบนี้นี่น่าจะได้ประตูครับนี่ครับโอ้โห
อืม ได้ครับ
ได้ประตูครับเพราะว่าวาลิชูทองอ่ะไม่ได้ขยับเดินบอลที่ปกรณ์ปกรณ์เปิดไปลูกนี้ได้โขกโอ้โห เหมือนบอลย้อนหลังไปหน่อยครับจังหวะเทคของธีรศักดิ์เผย
ธีรศักดิ์เผยพิมายเล่นวงไม่ดีครับจังหวะนี้
แล้วเหมือนจะไปกักกันด้วยนะครับกับนี่ถ้าเข้าชิงนี่เกมนัดชิงไม่ได้เล่นนะครับโดนแบนนะครับสองใบเหลืองอ้าวแต่ว่าจังหวะนี้อาแล้วครับชนาทิพย์ชนาทิพย์ชนาทิพย์ได้ไหมจริงลูกนี้ติดเซฟโอ้โห
โอ้สะบัดครับโอ้ย
โอกาสจะฝังครับไม่ได้ครับชนาทิพย์สงกสิน
ครับดูครับพามาหนีสุพนันบุรีรัตน์ไปได้แต่ว่ายิงด้วยเท้าซ้ายครับไปติดสมพรยศบอลออกหลังไป
อยู่ที่สุพนันคืนให้ปูโตส ธีรศักดิ์แล้วผู้ตัดสินเป่าจบเลยครับโอ้
อืม
จบเก้าสิบนาทีครับฟุตบอลรีโว่คัพรอบรองชนะเลิศครับ บี จี ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศนะครับวันนี้เอาชนะการท่าเรือไปสองประตูต่อ